สวัสดีค่ะ ชื่อบายแบมแบมค่ะ ตอนนี้เป็นศิลปินแบบ full time ทำแนว character ค่ะ เป็นแนวการ์ตูนแล้วก็เน้นสีสันสดใส character ของแบมก็เหมือนจับสิ่งรอบๆตัวหรือว่าจะเป็นผู้คนหรือว่าสิ่งของมาเปลี่ยนเป็น character ของแบมเอง วาดให้มีหน้าตาที่จดจำได้ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอะคริลิกบน canvas แต่ก็มีทำ art toy อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ คืองานของแบมเนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่แบมอยู่ปี2แบมเรียนจิตรกรรม แบบสายตรงเลยตอนนั้นแนวของแบมยังไม่เป็นที่ยอมรับเท่าไหร่ก็มีตีกับอาจารย์บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นมันเป็นหัวข้อให้วาด character แบมก็เลยมองเพื่อนๆในคณะว่าเขาดูแบบดูมี character จังเลยดูแบบว่าเขาย้อมผมหรือว่าเขาสักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคตอนนั้นเราอยากวาดคนเราก็เลยเอาเพื่อนๆในคณะจับมาเป็น character ของแบมเองค่ะ ก็ หัวข้อก็คือวัฒนธรรมผ่านศิลปะแบมพยายามเชื่อมโยงขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ตอนที่แบมไปเรียนที่เมืองนอกคือแบมคิดว่าตรงเนี้ยมันสำคัญมากๆที่ทำให้เด็กแบบเด็กที่เราอยู่ในเอเชียอย่างเงี้ยเราไปเรียนข้างนอกหรือว่าทั้งไปเที่ยวหรือว่าไปอยู่อะไรเงี้ยแบมโชคดีมากๆที่ตอน high school แบมได้มีโอกาสไปเรียนข้างนอกมาก็คือตอนนั้นเป็นเด็กไทยเนาะเขาก็จะแบบไม่ได้เอาอะไรกับเรามากเราสมมุติว่ามี5ตัวอย่างเงี้ยแบมก็อัด art ไปเลย3ตัวแล้วมันจะมีมันสนุกมากค่ะมันเป็นคลาส jewelry interior หรือว่าแบบ drawing อะไรต่างๆแล้วด้วยความที่เราชอบศิลปะแล้วตอนนั้นแบมไปม.4 คือแบมรู้ตัวอยู่แล้วว่าอยากเข้ามหาลัยศิลปะก็เลยมีการติว drawing อะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วพอไปเรียนคลาสที่นู่นที่เป็นคลาส drawing อะค่ะเหมือน มันแตกต่างจากที่ไทยมากๆเหมือนการเรียนของเราอะมันเรียนติวเพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยแต่ว่าที่นู่นเหมือนตั้งใจเรียนเพื่อที่จะแบบ มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าทำอะไรแตกต่างจากปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นแบบก็นั่ง drawing ในคลาสแล้วมันจะเป็นดินสอ EE แล้วถ้าเรา drawing ที่ไทยเราก็จะใช้แค่ดินสอแค่แท่งเดียวค่อยๆกดน้ำหนัก เบาหรือว่าหนักแล้วก็จะใช้แค่ดินสอแท่งเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าที่นู่นเหมือนเขามีอุปกรณ์แบบ มีดินสอทุกเฉดสีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันสามารถใช้ได้ด้วยนี่นาทั้งที่เราแบบ มีแค่ดินสอแท่งเดียวเราสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้แบบเป็น drawing หนึ่งแต่ว่า อาจารย์เดินมาถามเลยค่ะว่า ดินสอที่เราใช้คืออะไรเราก็คิดว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆในการสร้างสรรค์ผลงานได้นี่นะไม่ใช่แค่ฝึกให้มันเก่งอย่างเดียวเราสามารถมีเครื่องทุ่นแรงต่างๆได้ค่ะ คือจริงๆเราแบบว่าณตอนนี้ มันง่ายมากๆสำหรับการที่เราจะเรียนรู้วัฒนธรรมของต่างชาติเพราะว่าตอนนี้เรามีอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็เอาจริงแบบว่ามันสำคัญมากๆกับการที่ทำให้เราแบบเรียนรู้ได้จากผ่านจากการที่เราผ่อนคลายแบบว่าการเป็นศิลปินบางทีมันก็แอบกดดันเหมือนกันที่เราต้อง ดีกว่าไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ว่าเปรียบเทียบกับผลงานเซตหลังของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบมรู้สึกว่าช่วงเวลาผ่อนคลายหรือช่วงเวลาที่เรา ถ่าย TikTok เล่นอะไรอย่างเงี้ย มันสร้างแรงบันดาลใจได้เช่นแบมชอบยัดมุกอะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นเด็กรุ่นนี้ที่เขาเล่นกันใส่ลงไปในงานแบบว่ามันสนุกดีค่ะ